สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ basic นะฮะชุด AT Damper นะฮะ ที่กำลังนิยมกันตอนนี้นะครับผม อันนี้ก็คือทำไม่ยากนะฮะ ชุดกันชน AT ก็จะเป็นด้านหน้าที่มันจะขยับได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนวิธีทำก็ทำอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่1นะฮะ ก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกก็จะมีตรงนี้ซ้ายขวาปีก แล้วก็รูด้านหน้านี้นะฮะ อันนี้เป็นมันติหลังของ FRP หรือถ้าใครสะดวกจะใส่ High Grade ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็ทำการเทียบนะครับ ส่วนรูมันจะพอดีกับรูด้านหน้านะฮะ ของชุดเบรกใหญ่นะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเบรกใหญ่เนี่ยก็คือจะใช้เบรกใหญ่นี้จะใช้เป็นฐานของตัว AT นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดออกกันนะครับผม หลังตัดมาแล้วจะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในลำดับต่อไปเราจะทำการคว้านรูหน้าสุดตรงนี้นะครับ เพราะว่ารูหน้าสุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นจุดขยับนะฮะ เราจะคว้านรูไว้ คว้านประมาณไหนนะครับ ก็จะคว้านมาประมาณนี้นะฮะประมาณตัวบูทของโลถ้วยนะครับ ก็ถ้าเทียบก็คือขยายออกมานิดนึงนะฮะ ก็แค่ทำให้มันแบบว่าขยับได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปควานกัน นี่นะครับ รูที่ควานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าใส่ได้ก็คือนี่นะฮะตัวบูทรองของโลถ้วยจะยัดได้พอดีเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค สเต็ปต่อไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือตัวเบรกใหญ่นะฮะ ที่เป็นฐานรองเราจะทำการคว้านหลบน็อตตรงรูปลายสุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ หลังจากเรา ทำการคว้านรูเพื่อหลบน็อตนะฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเป็นขั้นตอนประกอบนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าทำไมเราต้องคว้าน เพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นจุดใส่เบรกนะฮะ คว้านเพื่อหลบเพื่อจะได้ใส่เบรกนะครับผม ก่อนอื่นเรามาทำการติดตั้งก่อนนะฮะ ตรงเนี้ยเป็นรูที่ใส่ตัวกันชน เราจะคว้าหรือไม่คว้านก็ได้นะฮะ แล้วแต่เลย อันนี้ผม แต่จริงๆถ้าคว้านก็ดีนะครับ อันนี้ผมไม่คว้านนะ ผมจะใส่ให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ เราจะมาใส่ตัว เตเปอร์นะครับ น็อตเตเปอร์ควรสูงประมาณ 15 มิลหรือว่า 10 มิลขึ้นไปนะฮะ แล้วเราประกบยังไงต่อ เราก็ ทำการใส่ แหวนรองโลนะครับ สองด้านนี้นะฮะ แล้วจากนั้นเราก็ประกบด้วยตัว นี้นะครับ ตัวที่เราตัดนะฮะ ชุด AT นะครับ ทีนี้ต่อด้วยตัวบูทนะฮะ บูทรองนะครับ บูทรองจะเข้าไปตรงร่องนะฮะ พอดีอย่างนี้นะครับ แล้วก็สปริงแข็งนะฮะ หรือใครมีสปริงอ่อนก็ได้นะฮะ แล้วแต่เลย แล้วก็ตามด้วยล็อกนัท นะครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว AT Damper นะครับผม อันนี้เป็นตัวเบสิกนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไปต่อยอดกันเองนะครับ สามารถต่อยอดได้หลายแนวนะฮะ อันนี้ก็จะสามารถขยื่นได้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมชอบถูกใจกดติดตามได้นะฮะ สนับสนุนค่าอะไหล่โดยการกดสมัครสมาชิกได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ